สวัสดีครับสวัสดีหัวเราะอะไรกันอยู่อ่ะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สดๆ บทไม่มีนะฮะบ่ายๆแบบนี้มาเจอกับพวกคุณหัวเราะอะไรกันเมื่อกี้
ผมกำลังคิดเรื่องของเขาที่จะมาพูดในรายการของคุณผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนผมให้เกียรติคุณนั่นเอง
อ๋อนี่คือครั้งแรกที่จะได้ยินเรื่องนี้
ผมมาเล่าเรื่องนี้เลย ใช่ผมรอวันนี้มานานมากที่จะได้สัมภาษณ์คู่เขา ที่สำคัญใส่ชุดคู่ด้วย
เราอยู่กันที่กอง
เล่ห์มยุราครับผม
เล่ห์มยุรา
สนุกเป็นไงคึกคืนเลย ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังน้องน่ารักมากเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกมันมีอยู่ฉากหนึ่งครับ เป็นฉากอารมณ์ด้วยฉากดราม่าที่เขาต้องพูดถึงป้าแก้ว
ป้าแก้วคือใคร
พี่เปิ้ล เขาเรียกพี่เปิ้ลว่าป้าแก้ว5 4 3 2ป้าแก้วอ่ะเขานู่นเขานี่นี่ dialogue นี่คือเรื่องจริงที่จะต้องเล่นแอนนา5
ฮะ
4 3 2ป้าแจ้ว แจ้วอะไรเขาชื่อแก้วทุกคนก็ขำกันให้น้องเป็นอะไรวะเอาใหม่เอาใหม่5 4 3 2ป้าแจ้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
คัด เอาใหม่เอาใหม่และนางทำอย่างนี้นะป้าแก้วป้าแก้ว 5 4 3 2ป้าแจ้วครับ
บอก
อยู่แบบเนี้ยประมาณ 5-6 เทค จนแบบเป็นซีนดราม่ากลายเป็นซีนตลกไปเลย หลังจากนั้นเจอหน้าพี่เปิ้ลคือผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่อแก้วอ่ะคือยังไงก็แจ้วอ่ะ
ที่หนูพูดป้าแจ้วเพราะว่าป้าแก้วรู้
อะไรนะ
แก้วอะไรนะ
ลูกอะไรนะ
ความจริงแล้วหนูรีบ
ป้าแก้วรู้ความจริงก็เลยจะเป็นป้า
อ่ะ
อ๋อจอจาน
แจ้วรู้ความจริงเป็นอย่างนี้
ใช่มันมีจอจานอยู่ข้างหลังหนูรีบหนูก็เลยป้าแจ้ว
ทีแรกจะคุยกับคนเขียนบทแล้วนะเปลี่ยนชื่อแม่เป็นแจ้ว น้องถนัดแบบนี้แต่ผมว่าเขามีปัญหาเรื่องชื่อ ผู้ช่วยชื่อพี่อ่ำอ่ะหนูฝากครีมทามือไว้ที่พี่อ่อมนะคะ ใครเขาชื่ออ่ำหนูออกอ่อมมันเรียกง่ายอ่ะเนี่ยคง feel เดียวกัน
เขาจดจำเรื่องแบบนี้ของเรา
ไม่ใช่เขาอ่ะไม่รู้
คุณเหรอต้องถามเขาเหรอต้องถามคุณเหรออ่ะเดี๋ยวเราลองให้แอนนาพูดดู dialogue นี้นะฮะ5 4 3 2
ป้าแจ้วรู้
อันนี้คือตั้งใจ
ใช่
นี่ตั้งใจ
อันนี้ตั้งใจ
ไม่เราเข้าใจป่ะว่าเรามันเป็นซีนอารมณ์แล้วทุกคนคือต้องแบบต้องเครียดอะประมาณ take ที่5ที่6อะในใจมันลืม dialogue ตัวเองมันลืมทุกอย่างไปหมดแล้วมันมายืนลุ้นว่ามันจะแจ้วอีกไหมยืนอย่างเงี้ยมือกำขาพอพูดแจ้วปุ๊บทุกคนแบบ
เวอร์
จริง
เวอร์
ตอนนั้นหนูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมหนูถึงพูดคำเดิมๆ
หรอ
เขาแบบรู้สึกผิดจนแบบจะร้องไห้อะ
ผิดมาก
เมื่อกี้ฟังบูมเขาพูดถึงแอนนาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะฮะคุณอยากฟังเรื่องของคุณจากเขาไหมฮะ
โอ้ยดีเลยมีอะไรเราจะได้ไปแบบว่าพัฒนา
อุ้ยแต่พี่บูมน่ารักมากค่ะ
อันนี้ไม่เถียง
หรอ ไม่ตั้งแต่แบบรู้เลยว่าได้ร่วมงานครั้งแรกกับบูม กิตตน์ก้อง
ครั้งแรกที่รู้
search ไหมตอนนั้น
ปากสั่น
search ดูไหมตอนนั้นแบบ Google ก่อนบูม้เป็นคนยังไงบูม
โอ ย
กิตตน์ก้อง
เดี๋ยวใน Google มันมีบอกนิสัยยังไงอะ
ฉันเคยพิมพ์บูม กิตตน์ก้องเจ้าชู้หรือเปล่า ก็ search เขาก็ search ดูกัน
แล้วเป็นไง ทำงานกับพี่
ไม่ตอนรู้ว่าเล่นไปเล่นคู่กัน
ก็ตอนแรกก็เก่งค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยร่วมงานกันด้วยค่ะ แต่ว่าพี่บูมเขาเป็นคนน่ารักมากๆเลย พอแบบได้มาร่วมงานแล้วก็แบบมีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็มีแนวคิดหรือทัศนคติที่ดีมากๆเลยแบบว่าเขาจะช่วยเขาจะ
ชวนคุยเป็นชุย
ชุย
ชุย
เห็นไหมนี่มันก็เป็นเรื่องตกกะปิของน้องเขาอยู่แล้ว โอ้ยติดมาเฉยเลย สวัสดีครับผม
เชิญเลยครับ
อันนี้แขกรับเชิญพิเศษนะฮะ ไม่ประตูตั้งเยอะแยะ สดๆจริงๆที่หลังช่วยล็อกประตูด้วยนะ ใช่เราก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดมาทำงานอยากให้มีแต่เสียงหัวเราะละครมันก็เครียดเนาะดราม่าอะไรพอคัดอยากให้ทุกคนสนุกแค่นั้นเอง
หนูก็ได้มุกตลกจากพี่บูมเยอะเลยค่ะ
หรอ
อย่างเรื่องอ่านหนังสือเรื่องอะไร
ต่อเลย
พี่คาดหวังนะแอนนา
อยู่ดีวันนั้นผมก็มากองแล้วผมก็มาเล่นมุกกับน้อง
ฮะ
ทำไมพี่บูมถึงเป็นคนอารมณ์ดีอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอ่ะพี่เป็นคนที่พี่ชอบอ่านหนังสือและพี่ไปเจอหนังสืออยู่เล่มนึงชื่อหนังสือว่าจ้างให้ก็ไม่โกรธใครทำอะไรให้แล้วก็ไม่โกรธแล้วก็ใจเย็นแล้วก็เลยแบบว่าแนะนำเขาแล้วน้องเขาถามหนังสือชื่ออะไรนะจ้างให้ก็ไม่โกรธแล้วเขาเอ้ยแล้วพี่แล้วในเรื่องเขียนไงพี่บอกด้วยความที่มันเป็นมุกพอเขาเริ่มถามเยอะขึ้นเราก็เหมือนหันไปโมโหเขาแบบจะถามอะไรเยอะแยะก็บอกว่าจ้างให้ก็ไม่โกรธไม่ไปซื้ออ่านเราหนังสือมันก็ดีแล้วน้องบอกนี่พี่อ่านแล้วใช่ไหมคะ มันเป็นมุกแบบนี้นี่ไปพยายามเล่นบ้าง ไปพยายามไปเล่นกับคนอื่นทั้งกอง ปัญหามันคืออะไรรู้ไหมจำชื่อหนังสือไม่ได้ เดินถามทั้งวัน ฮากว่าที่ผมเล่นมาอีกนะ
ข้อเสียเขาบ้างสิ
ข้อเสียพี่บูมเหรอมีนะคะ
นี่แหละ
พี่บูมชอบไปสั่ง แม่ครัว
ห้ามบอกว่าเมนูอะไรอ่ะ
ปลาร้าปลาดุก ปลาร้าปลาดุกข้าวมันไก่
ถูกไหม
เป็นคนที่ชอบกินปลาร้าปลาดุกมาก
อันนี้เป็นข้อเสียของคุณเหรอคุณแค่อยากกินปลาร้าปลาดุก
ใช่ก็ทีมงานทุกคนก็ต้องกินกันหมดเลยไง
อ๋อ
นี่เมื่อเช้าทีมงานว่ายน้ำเพื่องานกันแล้วกินปลาดุกเยอะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณสามารถทำรายงานได้ว่าแบบเฮ้ยหนูขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างแต่คุณไม่พูดไง
ไอ้น่าชอบกินอะไรอ่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
กินได้หมดทุกอย่าง
ยกเว้นต้ม
ต้มอะไรคะ
หนูไม่ชอบกินพวก
ต้มปลาดุกปลาร้า
ปลาร้าปลาดุก
ต้มมันเนี่ย
มากเลยจริงๆมันดีมากเลยนะ
เคยกินกองนี้เนาะเราเคยกิน
มันดีมาก
อร่อยจริงฉันเข้าโรงพยาบาล3 วัน
กล้ามาดูตีคอ
ทำไมอ่ะคะ
มุกเหมือนกันนะ
อ๋อ
โอเคฝากละครแล้วติดตามชมกันดีกว่าโอ้โหเห็นแล้วว่าเบื้องหลังคือตลกมากสนุกมาก
สนุกสนุกเลย ขอบคุณหนูมากเลยนะ ทำให้พี่มีความสุขในทุกๆเช้าเวลาจะมากอง
ครับ
คือการได้มาเล่นมุกตลกได้มาเห็นหน้าหนูเวลาที่แบบหนูไม่เข้าใจมุกแล้วก็พยายามจะเล่นตาม
จำได้ไหมที่เราถ่ายที่บ้านนะคะแล้วพลิกหมอนอ่ะ ใช่แล้วหนูยังไม่เข้าใจเลยจริงๆตอนนี้หนูยังแบบ มันผิดตรงไหนอะคะ
หมอน
ในเรื่องน้องต้องนั่งกอดหมอนอยู่
อ่า
เนี่ยมันคือด้านหลังของหมอน
ฮะ
ถ้าเขาบอกให้คุณพลิกหมอนคุณจะทำไง
แล้วก็กลับด้าน
นี่พลิกปุ๊บ
ฮะส่วนน้
แอนนากึก
องทำ
แอนน่าพลิกหมอนหน่อยอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งปาบ ก็เอาด้านหลังไว้เหมือนเดิมแต่ตั้งเป็นแนวตั้งแล้วจากที่ปกติตัวเองต้องนั่งอย่างนี้นะพอพลิกไปปุ๊บต้องไปพลิกอย่างนี้ อะไรคือความธรรมชาติดีไม่บอกไม่ใช่อีกด้านหนึ่งพลิกมาปั๊บแล้วก็มานั่งจับอย่างนี้ นี่คือแอนน่ากึกครับขอบคุณน้องมากที่แบบว่า ทำให้พี่ มีแรงพี่มีความสุขในการทำงาน
ครับ
ผมไม่ฝากละครเดี๋ยวให้น้องผมฝากแต่ผมฝากน้องผมด้วย นะฮะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วย
คุณหมอท่านไหน ดูรายการของเราอยู่นะฮะ อยากให้คำปรึกษาอยากให้คำแนะนำหรืออยากรักษาน้องติดต่อเข้ามา
ไม่เป็นไร นี่
ฝากน้องผมด้วยครับฝากละครพี่ฝากหนูแล้วหนูฝากละครต่อ
ตาไหลอย่างนี้ ตอนนี้ละครเรื่องเล่ห์มายา
เล่มายารูแล้ว
ชื่อละครยังผิดอ่ะฝากติดตามด้วยครับผมในละครเล่ห์มยุรานะครับผม
หาคุณผู้ชมฮะติดตามนะฮะเล่ห์มยุรานะครับเข้มข้น
หนูขอแก้ตัวได้ไหมหนูขอพูดชื่อละครใหม่ได้ไหมคะเล่ห์มยุราค่ะ
เดี๋ยว ได้อะ ก็จะคิดว่ายาวกว่านั้นนะ พูดชื่อละครก็ละครจริงๆติดตามด้วยนะครับเล่ห์มยุราวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนนะครับ หมดเวลาของสดๆบทไม่มีแล้วนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ